นำมาอยู่ในโลกมาเกิดอยู่นี่ มาจากความดีแน่มาจากความชั่วแน่ เนี่ยมนุษย์ทั้งหลายก็จึงต่างกันใครมีความดีหลายมันก็ต่างคนบ่ดี ใครมีสิ่งที่มันบ่ดีหลายเป็นต้นมันก็ต่างคนที่มันดี กรรมดีกรรมชั่วสร้างมาได้มาอยู่ในภพนี่ มีชีวิตสั้นพระลั่นตายก็มียืดยาวก็มี ใจโมโหโทโสก็มีใจเป็นบุญเป็นกุศลมันต่างกันจังสัน มันมาจากไหนมันมาเพราะบาปเพราะบุญเพราะความดีความชั่วเขาสร้างไว้ มาอยู่นี้ อยู่นี่ปัจจุบันนี่ก็ยังอยู่กับความดีความชั่วไผทำดีก็ได้ดีไผทำชั่วก็ได้ชั่ว เพิ่นสอนอยู่จังสันพระพุทธเจ้าเฮา จากนี้ไปสิไปไสก็คือตาย ตายสิไปไสบัดนี้ ไปสู่กรรม ที่เฮาสร้างดีไว้จิตใจก็ไปสู่ความดีอันนั้น ไปยึดไปหมายอันนั้น เฮาทำความชั่วไว้จิตใจก็ไปผูกพันน้ำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไว้ มันก็ไปตกอยู่ในสภาพอันที่บ่ดี ที่เฮาเรียกว่ามันเป็นบาปมันเป็นบุญ เบิ่งเฉพาะร่างกายอวัยวะของคนเฮานี่มันบ่คือกันกะ นั่งคนสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยจิตใจ อวัยวะแข้งขาตีนมือลางคนมันก็บกกับพองมันบ่ต่างกันมันเป็นอย่างไรมันเป็นน้ำการกระทำหรือเป็นน้ำบาปหรือเป็นน้ำบุญ เป็นน้ำที่เฮาทำไปแล้วมันจึงเป็นมา ทำบาปก็ดีทำบุญก็ดีเพราะว่ามันเสียรับผลของกรรมมันนั่น เดี๋ยวเฮามาเพราะกรรมของเฮาอยู่เพราะกรรมของเฮา ทำดีมันก็ได้อยู่ดีในโลกทำบ่ดีมันก็ได้อยู่บ่ดีคือกัน เมื่อไปข้างหน้าเป็นต้นผลที่มันเกิดขึ้นมามันก็ไปสู่ความดีกับความชั่วที่เฮาทำไว้ มันเป็นเรื่องของจังซี่พระพุทธเจ้าท่านจึงสอน ให้เราสร้างคุณงามความดี ให้หูจักธรรมะ หูจักพักหูจักผ่อน บางคนบางเราเนี่ยมันบ่อยู่ได้ไกลบ่อยู่ไกลครูบาอาจารย์ บ่หูจักธรรมะบ่หูจักธัมโมบ่หูจักหลักพิจารณาร่างกายตนและร่างกายบุคคลอื่นบ่หูจักสังขารร่างกาย มันก็บ่ได้ฝึกมันก็บ่ได้หัดจังซั่นแหล้ว มันก็เกิดมาเป็นคนก็คือกันกับสัตว์ มันบ่หูจักดีบ่หูจักชั่วบ่หูจักผิดบ่หูจักถูกบ่หูจักบาปจักบุญ คือกันกับไก่อยู่ในบ้านเฮาเนี่ย ยามมื้อเช้าโตนนกก็ปลุกลูกแล่นหากินเท่านั้นเนี่ย กินยิ้มแล้วก็ขึ้นไปนอน นอนเนี่ยมื้อเช้าแล่นหากินบ่เห็นอย่างไก่ไปซั่นไก่ คันมันใหญ่เนี่ยเขาไปจับไปขายตลาดซะจังซั่นตัว หรือเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ ของคนบ่รู้จักอีหยังเว้ย อันนี้คือกันเนี่ยบ่รู้จักบาปจักบุญจักคุณจักมือไรเท่าสิแก่สิตายแล้วบ่รู้จักตัวเจ้าของ คือสัตว์คือไก่เขาเนี่ย ก็เลี้ยงได้หลายเขาโปรยเขาโปรยแกบโปรยห้ามมายิงก็เจนอยู่ซั่นนี่ ให้มันใหญ่มันอ้วนขึ้นบ่รู้จักว่าเขาเลี้ยงตัวให้ใหญ่เขาจะเอาตัวไปขายบ่ได้ขึ้นดีๆฮะ แห้งขุ่นแห้งเฟื่อเขาตัวไม่กินเขานำ แห้งเจ้าของจับแห้งโยกบ่งเหนื่อยได้ยักกิโลเดี๋ยวนอนนี่เขาว่าอย่างไร ไก่ตรงนี้แต่มวนอยู่เพราะแต่เขาหักตัวอยู่เพราะว่าน่ะ เขาแห้งวานเขาให้กินมันแห้งอ้วนแห้งพี่ขึ้น เขาบอกมองอยู่สมือน่ะ ได้พอ2 กิโลแล้วบ่3 กิโลแล้วเขาเราเบิ่งอยู่บ่เศร้าจักเทื่อ ตัวเรามอจะกินกับเปลือกกับสารก็อยู่บ่เศร้าจักเทื่อ มันพอควรเขาก็จับใจย่างจับง่ายๆซ้ำเนาะ ของคนเคยกินข้าวแล้วเมา จับใจย่างเลยพูดหาบไปตลาดเดี๋ยวนี้บ่ได้หาบแล้วใช้รถไปคน แข่งขันโอ้โอ้คนฉะนั้นมันมวนสมัยนี้คนว่าคนนี้ขี่รถบ่ยักแล้ว บ่รู้จักคนนั้นเนี่ย ไปหอดตลาดอะพูด เขาไปขายตลาดพุ่น เขาโลกคนข้อเขายังว่าเขาตั้งความสะอาดในตัวอยู่ได้หันนะ <laughs> มันตรงไปปานนั้นแล้ว ว่ามันเจ็บทำความสะอาดข้อเพื่อนให้คนไหนเนี่ย เขาโลกคนข้อทั้งไตออกยังรู้จัก พูนบัดหามีเขาปาดผลจังรู้จักโอ้ยแน่ มันหลงไปหอดปานนั้นแหละเพราะมันบ่รู้จักเจ้าของเดียวว่าจังไดเนี่ย เฮาคือกันเนี่ยบ่จักดีจักชั่วบ่รู้จัก แต่เฮาจักดีจักชั่วจักบาปจักบุญเนี่ยมันก็บ่ขุนบ่เกี่ยวกันแน่แม่ป้าน้าสาวเฮา มันก็บ่ลักจกห่อกันเนี่ย มันก็เป็นศีลเป็นธรรมน่ะบ้านเมืองมันก็เจริญกันตัว เฮาอยู่กับสบายอยู่วันไหนก็ได้ สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮา คนมันบ่หาได้บ้านเมืองบ่เป็นจังซี่ งัวควายนั่นมันปล่อยสบายเห็นป่ะ สิไปให้ไปหน้าจังซั่นจ้ะ เฮือนแต่ก่อนกับฟ้าไหลคูบหลอก บัดสิไปอัดไปไว้เอาไม้มาสอบกึกกักเขาแล้ว หาพ่อเขานำเต่าลงไปหน้าล่ะ มีป้าเอ้ยให้ไปฝากเฮือนได้เด้อว่าซั่น ไปเบิดมือเบิดเวียน กลับมาอีหยังก็บ่เสียซุมื้อนี่ห้วย บอกว่ามึงเสียตลอดอรดมื้อนี่ ลองว่ามึงที่น่ะมันไกลกันปานใด ใส่กุญแจลงไปซุมื้อนี่ให้มันแหงงัดแหงแงะ ตั้งแต่ก้อนไม้เฉดียดเท่านั้น เอาเชือกคอยไปผูกไว้จังซี่ เพราะบ่ให้หมาเขากินเข้ามาเท่านั้น พี่ป้าเอ้ยข่อยฝากเคลื่อนนี่เด้อไปหน้าก่อน มันว่า ลบมากก็ยังอยู่ซื่อๆหมาก็บ่กินเข้ามามันบ่มีหยัง ซุมื้อนี่ห้วยเจ็ดอลอดบ่มีเหลือ นี่เบิ่งที่มันเป็นหยังจะเป็นไง แหกมือคุณมีเกียกูเอามึงมือกูจะเอามึงมืออื่นแห้งผูกพันกันไปเรื่อย เนี่ยเมื่อจบจะเสือเห็นหมดสมุนมันหนังสือพิมพ์เนี่ย ไปอ่านหนังสือพิมพ์มันมันจะกูขามึงมันจะมึงขากูเรื่องสารพัดอยู่หัน ฉะนั้นเฮากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อย่างหน่อยบ้านมู่เฮานี่กับกลุ่มข้องบ้านมู่เฮาให้มันได้ ไม่ออกเฮากับพระสกันสั่งสอนลูกหลาน ถ้ามันกราบถ้ามันไหวเห็นพระเห็นเจ้ามาให้มัน นั่งให้มันนบให้มันไหวหัดมันพอไหว ขันบ่หัดมันสิสูมู่เจ้าแล้วลองมือที่บ่เสือ หัดไปปานนั้นเนี่ย หัดไปเพื่อเป็นประโยชน์ของเฮาหั่นแหละ ฉันมันสู่พ่อสู่แม่ตัว ขันบ่หัดมันไป ถ้าเราหัดถ้าเราฝึกหัดจนเห็นมันเคยผลอยู่ในสันดานของมัน เพิ่นจึงให้หัดให้ฝึก บ่เสียหายถ้าคนตั้งใจ วันพระ4 วัน วันคน26 วัน มันก็สู่กันอยู่ปันนี่ นั่งคนอดลาดขี่กลัวเลยแล้วมื้อนี้ จากวันพระวันคนบ่ฮู้จักอีหยังแล้วมื้อนี้ ดังนั้น เดี๋ยวบ่ฮู้จัก เมื่อหน้าเมื่อหลังบ่ฮู้จักปั้นสิตายบ่เป็นปั้นสิแก่บ่เป็นปุตวา คันเฮาได้ฝึกได้หัดมันก็เป็นอย่างสั่นเนี่ย มีดเดี่ยมฝนกับมีดเดี่ยมบ่ฝนมันก็ต่างกันจังสั่นเนี่ย คนที่ได้ฝึกอบรมจิตใจกับคนที่บ่ได้ฝึกมันก็ต่างกันจังสั่นจ้ะ มีหยังมันสิบ่ต่าง การเฮาตั้งใจฟังตั้งใจอบรม จะมีความเฉลียวฉลาดเป็นจังสั่น หลักพุทธศาสนามีผลดีสมือนี่เราโดยโมจักเนี่ย มันบ่ได้ฝึกหัด เรียนกับพากันเรียนจากทางอื่นเรียนไปในโลกบ่เรียนธรรมะ บ่เรียนเจียจิตเจียใจเจ้าของ บ่ได้สอนเจ้าของมันก็เป็นไปจังซั่น ภาวนา พิจารณาลมหายใจเข้าออกพิจารณาพุทโธพุทโธ บ่ได้ว่าก็สร้างมันดอก หายใจหันใจกับมันก็พุทออกมามันก็โธพุทโธมันเป็นเรื่องของมันตัว ภาวนา ในเวลาเท่าไรกันนะก็นั่งลุกภาวนา นั่งอยู่กำหนดพิจารณาลมนะบ่ต้องคิดหลายดอก หายใจเข้าหยุด หายใจเข้าเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งอยู่กับลมหัน แล้วก็จิตมันสิสงบขึ้นนั่นแหละปัญญามันจะเกิด แต่พิจารณารอบคอบ มันต้องคิดไปหลายนะมันต้องยานมันเป็นอย่างหรอก ลมเข้ากับหูจัก ลมออกกับหูจัก อย่าไปบังคับให้มันคอยอย่าไปบังคับให้มันแห้ง อย่าไปบังคับให้มันสั่นอย่าไปบังคับให้มันเงา เอาความสบายมันน่ะ นั่งหลับตาแต่ก็เบิ่งลมหายใจเข้าออกอยู่สบาย ในเวลาเมื่อยพอสมควรทำกับพักกับพรสั่น ภาวนา เฮ็ดคักๆแต่มันหนึ่ง ไปวุ่นวายหลายแต่มันบริหารมันยากเลยที่แรกมันนี่ การหัดได้แต่มันสบาย มันสงบมันระงับ ของในบ้านในเฮือนนะมันบ่มีราคาเท่าจิตสงบเนี่ย อันนี้มีราคาหลายกว่านั้นถ้าเราหัดฝึกแล้ว มันจะบ่ตกใจ ได้ความชั่วเลยมันตายก็ตายนี่มันเลยทำความชั่วเลยมันสบาย บ่ว่าสิไปทุกข์ไปยากบ่ว่าสิไปลำบาก คือเขาเดินทาง มีเครื่องเตรียมตัวมี ห่อข้าวนำเต้าไปอยู่ป่าน่ะบ่ได้ตกใจด่ะ ผู้ที่บ่มีห่อข้าวนำเต้าน่ะระวังอยู่เนี่ย ตอนทางหิวมามันจะบ่ได้กินอันนี้คือกันนั่นแหละ ถ้าเราสั่งคนงามความดีแล้วมันกินไปไหนมันก็สบาย มันมีกำลังใจอย่างนั้นคนปฏิบัติ ที่เว้าที่จากับมีหน้าที่ มีปัญญา หาการหาเวลามีเหตุมีผล เว้ากันแล้วก็มีประโยชน์แก่ตนมีประโยชน์แก่บุคคลอื่น ของคนมีปัญญาก็ต้องเป็นอย่างนั้น ว่ากันหัดบ่แม่นได้แบกได้หามเรื่องภาวนานี่ หาหูจักว่า ดีมันชั่วมันผิดมันถูกใจเฮามันดีใจเฮามันสงบใจเฮามันโกรธมันโกรธมาให้หูจักรักษาจิตเจ้าของของ ยังอยู่กับสร้างเดินอยู่กับตามนอนอยู่กับตามยังอยู่กับตามให้พากันมีสติจังกัน อันใดมันทำผิดแบบก็หูจักว่าผิดแบบพยายามเลิกทำลายให้มันหน่อยลง กันหน่อยให้มันหมดไป มันที่จะน่าเห็นโทษมันเท่าไรมันออกเองมันดอก กันที่น่าเห็นโทษมัน ทำความชั่วกันบ่เห็นโทษเนี่ยความชั่วมันก็ละบ่ได้ ขันเห็นโทษมันคักๆแบบมันบ่อยู่ดอก เช่าเองมันดอก ถ้าต่างๆมันดูวัด มันก็นอกเขาเนี่ย ภาวนามันอยู่ตัวใกล้บ้านนี่นะ ให้ประกันฟังความมือวันพระมาอย่าประกัน ให้นั่งสงบระงับอย่าประกันบอกกันอย่าประกันคุยกันเอะอะ เราก็ค่อยๆว่าค่อยๆเดินจะกลมไหนนั่งมือนี่ มันยังเดินง่ายๆนั่งเงี้ยนี่ก็ได้ภาวนา ให้มันสงบเหมือนกัน ฉันมีปัญญาทำให้มันดีกว่าวัดป่าก็ได้ตัว อยู่วัดป่ามันสงบมันจะไปบอกไปคุยมันจะสงบหรอก อยู่วัดบ้านเขาหูจักความสงบนี่ ความหัวเขามานี่เขารักษาขอวัดอันนี้ไว้ คอยพูดกันคอยเว่ากันให้ภาวนา ความสงบไปอยู่มันหูจักนะ ไปอยู่ไหนมันสิสงบมันเขาบ่สงบนะ นี่คือกันเลยว่าไง อยู่ใกล้บ้านกันนี้อยู่คันหูจักมัน ไปอยู่ในป่าผลไปคุยกันอยู่ในป่าผลไปห่ออยู่ในป่าผลมันก็บ่สงบคือเก่ามาเนี่ย อยู่นี่ก็หูจัก ถึงเวลาเขาทำงานเขาก็ทำ ถึงเวลาเขาเข้ามาสลาแล้วก็เงียบต่างคนต่างอยู่ กลางคืนมากก็นั่งสมาธิต่างคนต่างทำ ซ้ำ วัดทำให้มันเดี่ยว สลาให้มันเดี่ยวมันมีบนมุ่งมันมีบนบัง มีบนอยู่บนเช่าบนอาศัยแต่มันก็ดี ชั่วมือเนี่ยความสงบมันหน่อย วัดมันบ่หันเดี่ยวบ่หันเป็นอย่างก็ซอยกันอุตสาหสิทำ พอสมควร คือวัดประพงมันยังเป็นบาปตัว คนมันก็ไปได้แล้วก็เลยบ่ฮู้จัก นั่งคนไปบ่เห็นนั้น เอาหัวส้นกันบ่เห็นนั้น
อยู่นำกันก็หลงมาทางนี้จากกันเนี่ยก็หลง อยู่นำกันก็หลงหักหลงแพงหลงเกลียดหลงสร้างกันอย่างนั้น ปัญหานี้จากกันนั่นสิน้องน้ำกันไห้น้ำกัน มาหาใจจะหายมากเป็น อยากตายมือนี้มือนี้มันนี่เขาจังสันได้นั่นเสือ มันหาใจดีมากแต่ถ้าต่ออยู่จะถอยวัดยันเดียวยื่น คนนี่มันก็จะเป็นไรเนาะ อย่างยื่นอย่างงานเพราะว่ามันจะหายมากหรือไพ่กับบ่ใหญ่ ลูกเต่าเราหลานกันสร้างมาจากมันตายสั่นระดับผลในใจมันเนี่ย มันหามันเป็นดีเพื่ออะไรมันให้น้ำหรือคือเก่ามันน่ะ เนี่ยมันก็สิงูหลายแต่ว่าแต่เฮายังว่าอย่างนี้ มันแกนกันไหนก็เช็ดน้ำมันจังสันมันก็สิเป็นบาอยู่บ่เศร้าเนี่ยมูนี่ก็ดีเมื่อคืนมันก็คักก็จักจังได เพิ่นจึงให้พิจารณามรณสติ